สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาช้าหน่อยครับ ขอโทษที มาช้าแต่มาครับ พอดีมีลูกค้ามาเข้ามาซื้อเต่าที่บ้าน ไปนะครับ ก็เลยต้องดูแลต้อนรับเขานิดนึงครับ ก็เลยทำให้ มาพบกับเพื่อนๆไพ่ยิปซีช้าหน่อยนะครับ แต่มาครับ เอามาเริ่มกันเลย วันนี้ พูดถึงวันเสาร์ครับ วันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่ The Sun The Sun บอกว่า จะมีลูกนะครับ ผู้หญิงหรือผู้ชายหรือใครก็แล้วแต่ที่คิดว่า อยากได้ลูกจะได้ลูกชาย ได้โอกาสลูกชายเยอะกว่า แต่ก็ลูกสาวก็เป็นได้ครับ แต่ได้จะมีเกี่ยวข้องกับเด็กแน่นอนครับ ก็คือใครที่เพิ่งแต่งงานแล้วหรือว่าเพิ่ง เพิ่งปั๊มปั๊มแล้วอยากมีน้องลุ้นกันอยู่ว่ามีน้องก็ยินดีและดีใจด้วยก่อนเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ก็ได้จะได้เด็กมาเกิดเด็กที่ดีมาเกิดนะครับ ได้ทายาทได้ ลูกหลานสืบสกุลนะครับ ก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอให้สมสมหวังกันทุกคน ส่วนถ้าใครที่ ไม่ได้เกี่ยวกับข้องกับบุตรหรือว่าธิดาหรืออะไรก็เป็นเรื่องของ ช่วงนี้ก็จะมีอะไรที่เกี่ยวกับเด็กนะครับ เด็กพิการเด็กซ้ำซ้อนเด็กแบบ เด็กพิเศษ คือถ้ามีโอกาสก็ไปทำบุญให้พวกเขาได้นะครับ หรือว่าเด็ก ถูกทิ้งเด็กไร้ญาติหรือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีบ้านแบบ บ้านเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะดีกับพวกคุณเลยกับคนเกิดวันเสาร์หรือว่ากับทุกคนที่ได้มาเห็นได้มาเจอกันวันนี้นะครับ แล้วก็จะเสริมดวงเสริมบุญบารมี แล้วก็ มีการจาค้าการให้ทานบริจาคก็จะ ทำให้ใจเราตาสว่างโล่งโปร่งเบานะครับ ก็จะบิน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 ใจมันก็จะมันก็จะสูงส่ง แล้วก็ ทำให้เงินเข้าแบบงานดีเงินงานมาด้วยครับ แต่ถ้าก็ขอเตือนพวกที่ไม่ได้ต้องระวังนะครับ พวกที่ไม่อยากให้ทำแบบ ปั๊มปั๊มแล้วเกิดว่าไม่ไม่พร้อมไม่อะไรก็ป้องกันนะครับ ยังไงก็ไม่งั้นเดี๋ยว เขามาเกิดแล้วจะเดี๋ยวจะลำบากจะยุ่งนะครับ จะต้อง เพราะว่ามันจะเป็นบาปกรรมนะครับ ถ้าเกิดมีการทำแท้งหรือเอาออกหรืออะไรเงี้ย มันจะติดไป ตัวไปจนตายเลยครับ อย่าทำดีกว่าครับ ก็ play safe ครับ รักสนุกแต่ก็ ป้องกันด้วยครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงครับ ก็ วันนี้ก็เช้านี้ก็เอ้ยวันเสาร์นี้ก็ สุดสัปดาห์ครับเสาร์ที่นี้ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคน มีความสุขความเจริญนะครับ Happy Family ครับ ทุกคนที่มี ครอบครัวไม่ว่าเล็กใหญ่อยู่กันกี่คนก็ตาม ขอให้ดูแลกันและกันให้ดีครับใส่ใจห่วงใยแล้วก็ พึ่งพิงเอื้อเฟื้อเมตตาต่อกันนะครับกรุณาต่อกัน แล้วขอให้ชีวิตพวกท่าน สมบูรณ์พูนสุขนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายวันเสาร์ครับ